หากำลังจะเข้าไปใส่ซึกแล้ว
ไหนวะ ตุยมันตุยมันตุยมัน
ขึ้นไงวะกำแพงเฮียเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ตายได้ไง ตายได้ไงวะ
กูยิงก่อน ไอ้เหี้ย
โอ้ย ตายซ้อนเลยเฮีย จะไปไหนกันดี
อุ้ยเอ้า เราไฟเลยตัง
อะไรหรอ
ยืนดูนี่กูนึกว่าเป็นลองมายืนนี่ตัง
ฮะ
เราถอยหลังมายืนนี่เรามองขึ้นไปหน่อย
ทำไมอะ
เหมือนตึก
ไอ้สัตว์
กูนึกว่าเป็นตึกไอ้สัตว์มีขึ้นมาเอา
Battlefield Battlefield เป็นเกมตลก ในบ้านนะเพียบเลย
ไม่เป็นไรบุญแล้วอยู่บุญบนหลังคา
บุญบุญบุญ
บุญอยู่บนหลังคา
ไม่ใช่ละ เฮ้ยข้างล่างเรายิงได้ไหมยิงได้ด้วยครับตกลงมาเลยกู
ไอ้สัสอยู่บนนี่มีไฟในเมืองด้วยวะตัง
ฮะตรงไหนวะ เอ้ยเน้นบนหลังคาตัวระวัง
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ตี3คนพอดีเลย2คน
เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงตาย
เอ้าเป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ยอยู่มาโอ้โห
โอ้โห
มึงอย่าบังกูสิ
เฮ้ยทำไมระเบิดมันแตกเร็วจังวะไอ้เหี้ย
มึงไม่เห็นเหรอแม่งเข้ามาเป็นเม็ดเลย
โอ้โห อย่างกับซอมบี้สัส เอายามาให้กูเร็ว อุ้ยเอายามาให้กูเร็ว
โอ้โหยามี
เอายามาให้กู
กูไป
เมื่อกี้กูหันมาใครวูตายแบบกลางแขน ตัวแข็งและกลางแขนไอ้เหี้ย
หลบหลังรถ
ตูดเจ้า
ดีแหละไอ้จัด
ระวังระเบิดนะรถมันระเบิดได้ด้วยนะระวัง
มันบอกหันแล้วหรอกไอ้จัด
ใช่ไหม
วางระเบิดดักแบงเลย
เอา อยู่ในดงดอกไม้แหละ โลกสวย
เยสเราเป็นผู้พิชิตเอไว้จ้ะ
เฮ้ยเอ็ม
ฮะเฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ยิง
โอ้
ได้เหรอวะมาได้หรอ
เฮ้ยได้ด้วย
ได้
ไปละ
ต้องอย่างนี้
เอามึงโดนแล้ววะ อ๋อไอ้ตะกี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
กลัวมาช่วยด้วยไอ้เหี้ยยึดยากไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ย
แรปนึง
อ้าวเพื่อนเอาเวน
แรปใหญ่เลย
ไอ้ตังกับดักอยู่ข้าง
ชิบหาย
นั่นแหละ เห็นยังไอ้สัตว์
โอ้ย
1887ซื้อมาเล่นดิไอ้สัตว์แหงด้วยวะ ซื้อสายอะไรดีวะ
รออะไร แล้วแต่คิงอ่ะคิงชอบเล่นใส่อ่ะ ฮาเล่นชอบสายพอยแมน เจิมเลยเฮีย
สายกระสุนดีกว่าไอ้สัตว์
แรงนักใช่ไหม แรงนักใช่ไหมสัตว์มึงเจอกู
มึงแรงนักหรือเอ้ย โอ้จะจ่ายวะจังมัน แรงโอ้โหนี่ไง
หน้าโอ้โหไหนว่าแรงวะกูยิงไม่เห็นตายเลย
เออบุเคยกำเลยไว้สักเป็นได้วะ
แน่
เอามาลองสิ
เชิญครับเชิญ
หัวเขียวด้วยนะ
<laughs> อย่าลั่นนะมึงปิวคู่ <laughs> เอาไปยิงรถถึงมันจะมา
เอาไปยิง ได้ด้วยจ้ะ
<laughs> พูดเรื่องเลยสัตว์
ขนาดยิงว่าวแล้วแม่งโดนแรงระเบิดไอ้สัสแถวเลย
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้สัตว์
เฮ้ยเหลืออีกนัดเดียวว่ะ
ติดซีโฟเรียบร้อย เฮ้ยลองด้วย <laughs> ระเบิดแรก <laughs> ขี่ดีๆสัตว์
มึงมากวะเออ
ไปเลยโอ้โหหน้ากูจะเอียงเลยเฮีย โอ้ <laughs> ยิงอยากจูบ ยิงอยากจูบ เฮ้ยหน้านี่
แป้งเลยตัดเลย
ไอ้สัส
เออ
มันค้างอยู่บนตึกเลยเฮีย เฮียกูติด สัสเลยคนตีน
ไอ้สัส มันกระโดดล้มอ่ะ เฮ้ยรถใคร
แม่ง
ทำไมเหมือนเรากำลังเป็นเป้านิ่ง
วิ่งต่อไปทหารอย่าหยุด
ทางนี้ไปไหนวะ
ไม่รู้
เอ้ยอดีตเอ้ยออมแมปออม
ตุยตุยตุย
เย้
เยอะเนวเนี่ย
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า Surprise motherfucker Surprise motherfucker
อ้าวหายไปไหนหมดแล้ววะ
ตายหมดแล้วเฮีย
ไอ้สัตว์ไม่ได้ยิงสักตัว
ระเบิดย้ำอย่างเดียวเลย
เฮ้ยลัง
โอ้โห
เดี๋ยวตายเดี๋ยวไปอยู่ไว้
ใจเย็นเหนียวไว้เพื่อน
สองตัว
ด
เย้
ี กูปืนระเบิดนะโกงสัสๆเลยนะ
เฮ้ยไอ้ปืนนี่แม่งก็
Cover ไว้เพื่อน cover ไว้
ปืนพื้นฐานก็โหดนี่หว่าตัง
โหเด็ไม่รู้กูอคติ
เออ
ของฟรี
นิ่งอยู่นะ <laughs> กูอคติไอสัตว์ของฟรีมันต้องไปดีอย่างแน่นอนเลยเชียวนี้
<laughs>
เฮ้ยเอา <laughs> เพื่อนกูไล่ฟันตั้งนาน
กูว่ามึงไปฟันเพื่อนทำเตียง
<laughs> กูหาอยู่ที่ใครวิ่งเข้ามา
เอาเฮ้ย เอาชิบหายแล้ว
อะไรวะ
มันบุกเข้ามาในหลังแล้วดิ
เฮ้ย ไป
ชิบหายอ้อยยังไม่ตายเลยไอ้สัส ไม่มานอนเนียนอยู่ข้างล่างกูนึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย เงยหน้ามายิงกูเลย อะไรวะ
จำรวจตกติ๊ก
โอ้ยเนมขวาถนนเพียบเนมขวาถนนเพียบขวาถนนเพียบ
อู้
เพลงมาครับใกล้จบแล้ว ว้าว
ขวาถนนพ่อมึงที
เฮ้ยมาไงวะตัวนี้เฮีย
บ้าตัวเดียวพ่อไปแล้ว
อะไรวะ
ไอ้สองตัวที่มันทะเลาะอยู่ที่เกิน
ไหน
เอาเหรอแจ็ค เอาเหรอ
เอา
โอ้ยรถ
เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปเลย
ไอ้เหี้ยเป็นคนด้วยเสร็จ เฮ้ยตำรวจ ตำรวจ
ยิงมัน
<laughs> ยิงมันดิ
เอาทำไมปืนทางนี้มองวะ
ไปเนี้ยพอหลุมไฟนะวะพลังจะหมดแล้ววิ่งออกรถแม่ง
เอากล้าเฉย
เสียงอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ